สวัสดี เราชื่อ เข็มศรีมณีไลลา เป็นฝ่ายการตลาดของร้านขายถูก ซึ่งร้านขายถูกจำหน่ายสินค้าทั่วไป โดยเก็บข้อมูลสินค้าดังต่อไปนี้ ต่อมาไม่นาน บริเวณใกล้เคียง มีร้านจำหน่ายสินค้าทั่วไป ตั้งขึ้นใหม่ ชื่อร้านขายทุกอย่าง โดยมีข้อมูลสินค้าดังต่อไปนี้ ซึ่งร้านขายทุกอย่างเป็นร้านคู่แข่งทางการตลาดของร้านขายถูก เราจะทราบได้อย่างไรว่าทั้งสองร้านขายสินค้าที่มีความเหมือน หรือมีความแตกต่างกันอย่างไร ดังนั้น ให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลสินค้าทั้งสองร้านว่ามีสินค้าใดที่มีความเหมือน และสินค้าใดที่มีความต่างกัน โดยใช้หลักเกณฑ์การเปรียบเหมือนและการเปรียบต่าง